ความรู้ทฤษฎีการขับรถสอบข้อเขียนภาคทฤษฎีเรื่องการแจ้งใบอนุญาตขับรถไปจังหวัดอื่น EP 84 ตอนที่ 37 1. ใบอนุญาตขับรถหรือใบแทน 2. รูปถ่ายขนาด 1 นิ้วหรือถ่ายไม่เกิน 6 เดือนจำนวน 2 รูป 3. บัตรประจำตัวประชาชน 4. ทะเบียนบ้านพร้อมสำเนาทะเบียนบ้าน กรณีเป็นชาวต่างประเทศให้ใช้หนังสือเดินทางวีซ่าประเภท อื่นๆ หากเป็นกรณีใบอนุญาตขับรถชนิดชั่วคราวแทนบัตรประจำให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทาง กรณียื่นคำขอแจ้งย้ายออกณจังหวัดปลายทาง หรือจังหวัดที่มีภูมิลำเนาอยู่ในปัจจุบันให้ยื่นคำขอย้ายออกณจังหวัดปลายทางโดยใช้หลักฐานประกอบคำขอดังนี้ 1. ใบอนุญาตขับรถหรือใบแทน 2. บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่น ซึ่งแทนบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสำเนา 3. ทะเบียนบ้านพร้อมสำเนาทะเบียนบ้าน กรณีเป็นชาวต่างประเทศให้ใช้หนังสือเดินทางที่ได้รับวีซ่าประเภทอื่นๆ หากเป็นกรณีใบอนุญาตขับรถชนิดชั่วคราว ให้ใช้แทนบัตรประชาชนและใช้หนังสือรับรองถิ่นที่อยู่ แทนสำเนาทะเบียนบ้านขั้นตอนการดำเนินการ 1. ยื่นคำขอต่ออายุพร้อมหลักฐานประกอบคำขอ 2. เสียค่าธรรมเนียมคำขอ ค่าธรรมเนียมการแจ้งย้ายจำนวน 25 บาท